โอเคครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะแชร์วิธีการเล่นตัวนี้นะ โพลันนะครับ ว่าเล่นยังไงแล้ว เหมาะกับการลงแรงค์ไหม เพราะว่าผมใช้ตัวนี้เป็นเป็นตัวหลักในการไต่แรงค์ตั้งแต่แรงค์เสือยัน เขาเรียกว่าอะไร มังกรสามหัวครับ อ่ะ นี่จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ผม เล่นเนาะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ว่า อัตราการชนะ ก็ เอ่อ หลักๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู perk ก่อนแล้วกัน perk ที่ใช้ ไม่ใช่ตัวนี้ อ่ะ ซ้ายล่างครับ หลักๆที่ใช้ ถ้าคุณต้องการ เก็บสี่ นะ หรือเกมเยอะๆหน่อยก็อาจจะเป็นขวาล่างก็ได้ ไม่ใช่ อ่ะ ประมาณนี้ ขวาล่างเนาะ ตีเสร็จเปลี่ยนจากบิงเป็นพีเปอร์ปัก อ่ะ แล้วไปไล่ตัวอื่นต่อ อ่ะ เพื่อเก็บสี่ อย่างนี้ก็ได้ครับ หรือถ้า จะเอาปิดหน้าต่างด้วย ก็ ก็ได้เหมือนกัน นี่ ซ้ายบน นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมัน เขาเรียกว่าอะไร อัตราการเล่นยากมันประมาณสาม สามดาวแล้วกันเนาะ มันเล่นยากนะครับ บางคนก็อาจจะกิ้งแล้วติด กิ้งแล้วชนบ้าง หรือกิ้งไปกิ้งมาก็เลยก็มีนะ มันเล่นยาก แต่ถ้า เราจับทางมันได้เนี่ย ผมว่ามันได้สนุกมากเลยนะตัวนี้ เพราะว่ามันออกมาหลายปีแล้วตัวเนี้ย น่าจะสองปีมั้ง ถ้าจำไม่ผิด เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเล่นยังไงเนาะ โอเค เริ่มเกมมาก็ ง่ายๆเลย กิ้งไปก่อน อ่ะ กิ้ง กิ้งไปเรื่อยๆ อ่ะ เมื่อเจอหนึ่งคนใช่ไหมครับ เราอาจจะ ฝากไปก่อนหนึ่งหนามก็ได้ ตึ๊ด แล้วก็คลายตัวเลย อ่ะ ทีนี้เราก็จะตีได้ถึงหนึ่งแผลแล้ว อ่า พอหนึ่งแผลปุ๊บ เราก็กิ้งต่อได้เลยครับ เพราะเราเอาซ้ายมาเนาะ ฝากแค่หนึ่งเข็มก็พอ เสร็จ เสร็จแล้วคลายเลย ระเบิดครับ อ่า ประมาณนี้ อ่ะ จับนั่งก่อน อ่ะสุ่มเห็นหนึ่งคนตรงนี้ อ่าเราก็กลิ้งไปเลยครับ ไปฝากหนังไว้กันสักทีหนึ่งก็ได้ ตึ๊ด อ่า อาจจะกลับมาเฝ้าที่เดิม อ่า แบบนี้ก็ได้ครับ วางกับดักสักอันหนึ่งก็ได้ เราก็ไล่ต่อได้เลย เปิดน้ำนิดนึง อ่า สองเข็ม คลายตัว ทีนี้วางกับดักมันมันอาจจะต้องใช้เทคนิคนิดนึงเนาะ อาจจะแบบกะเอาให้มันโดนบางที เร่งตรงสูงเขาจะหลบได้นะ อ่ะ จับนั่ง อ่ะ เห็นหนึ่งคน เราก็ไปเลยนะ ปล่อยไหลไปครับ พอทางตรงก็กดสปีด อ่า อ่า หนึ่งเข็ม แล้วเปิดน้ำนิดนึง โอเค สองเข็ม คลายตัว อ่ะ วางกับดักต่อนะ ปุ๊บ ก็บิงตบเลยก็ได้อ่ะ อ่ะ เห็นหนึ่งคน แล้วก็ จะกิ้งก็ได้นะ หรือจะ โซนก็ได้ อ่ะ เรากิ้งจะโซน อ่ะ ไล่ไป อ่ะ ฝากเข็มสักหนึ่งเข็ม อ่า ตอนนี้ skill ปลดแล้วใช่ไหม เราก็ คลายตัวได้เลย อ่า หนึ่ง ทีนี้เราก็ วางกับดักแล้ว หากับดัก อ่ะ กะเอา ต้อง ต้องกะเอานะตรงเนี้ย อ่ะ หน้าไม้ก็ได้ ปุ๊บ แล้วก็ตี อ่ะ เราก็เห็นเพื่อนหนีแล้วก็ ไกลล่างไปเลย กิ้งไปเลยครับ สปีดนิดนึง อ่า มีคนละหนึ่งเข็ม อ่ะ เราก็คลายตัวใกล้ๆ อ่ะ สองเข็มแล้ว จะตีหรือจะกดระเบิดก็ได้นะ ระเบิดไปเลยเห็นไหม มาฮะ จากที่แชร์เมื่อกี้นะว่าเล่นยังไงเนาะวิธีการเล่น เดี๋ยวมาลองแรงจริงเลยแล้วกันว่าเล่นยังไง เพราะเมื่อกี้มันเจอบอทมันอาจจะแบบไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวลองมาเล่นแบบแรงจริงๆเลย ลองดู จริงๆถ้าด่านพวกโรงงานหรือรีโอไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่มันเล่นยากอ่ะโอเคนี่ด่านไกลนะเราก็ แบนไปเลยเสียแม่หมอสองตัว ตรงนี้ถ้าถ้าจะไปไล่สุสานต้องน่าจะเอาบนกับ บนกับซ้ายไปเนาะเพื่อไปปิดประตูปิดหน้าต่างตรงสุสานนะกันคนเขาเล่นหน้าต่างนะเราจะกลิ้งยากนะ เดี๋ยวลองเอา อะไรดี ซ้ายบนแล้วกันนะ ประมาณนี้ซ้ายบน ตัวนี้ความยากอยู่ที่สามดาวนะผมเดี๋ยว อ่ะ เกิดตรงนี้ก็ได้อ่ะตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ก็ได้ น้ำหอมหรือนักโทษได้ได้หมดเลยนะ มา ดูนะเริ่มเลย เริ่มเกมปุ๊บกลิ้งไปเลยครับ โอเคเจอน้ำหอมนะ แล้วก็กลิ้งไปเลย อ่า ให้เขาฉีดหอมไป แล้วก็ บนต่อไปนะครับ อ่า เขาหลบได้นะ เขาเล่นเป็นนะ อ่า โอเค หนึ่งน้ำ เขาอาจจะคลายตัวแล้วตีก็ได้ แต่ว่าผมลองสักสองหนามแล้วกันนะ อ่ะ กดน้ำหอมได้อีกทีหนึ่ง สองหนามแล้ว เราก็คลายได้เลย อ่ะ เรากะเอา ก็ตีไปนะ มีคนปั่นตรงนี้เราก็จับ วางเลย เห็นแล้ว กลิ้งต่อเลยครับ กลิ้งไปกวนเฉยๆนะ ลงมาแล้ว เปิดเข็มนิดนึง อ่า เราก็กลับมาที่เดิมก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเผื่อมีคนมาแอบดึง กลับมาเฝ้า มีใครไหม ไม่มี วางกับดักไว้สักอันหนึ่งก็ได้ อ่ะ กับดัก แอบกดระเบิดนะ โอเค ได้แล้ว เอามากลิ้งต่อก็ได้ครับ กลิ้งไปฝากเข็มก็ได้ ค่อยๆเลี้ยวไปนะ โอเค หนึ่ง กลับมา ฝากอีกหนึ่งก็ได้ อาจจะเปิดน้ำนิดนึงก็ได้ เปิดน้ำ สอง อ่ะ อ่ะ ฝากสองเข็มแล้ว กดคลายตัวได้เลย กดสกิลระเบิด อ่า นี่เขาเล่นเล่นเล่นเป็นนะ เขาหลบได้ หลบ กดตายยากหลบได้นะ ก็มาตีต่อ อ่ะ เห็นหนึ่งคน อ่ะ เห็นเมอร์ เมอร์เซนนะ แล้วก็ กลิ้งไปเลยครับ เลี้ยว อ่ะ ต้องกะ ต้องหัดเลี้ยวนิดนึง จะเลี้ยวยาก มือใหม่จะเลี้ยวยากนะ อ่ะ หนึ่งเข็ม สองเข็ม อ่ะ แล้วก็ทิ้งแล้วคลายตัวได้เลย อ่ะ มือสามเข็ม มือล้มได้นะอย่างเงี้ย อาจจะไปกดระเบิดให้มันล้มก็ได้ครับ หรือว่าจะตีก็ได้ครับ อ่ะกดระเบิดละอ่ะโอเคแล้วก็ไปกลิ้งต่อ อ่ะเจอนักโทษนะ กลิ้งไป อ่ะหนึ่งเข็ม เราจะใส่เข็มหนึ่งนะ สองเข็มอ่ะเราก็กดคลายตัว อ่ะเขาหลบได้นะ ระเบิดไปก่อนแล้วกันอ่ะ มาไล่ต่อ เขาเล่นได้นะ ฟังไปก่อนแล้วกัน กลิ้งต่อเลยครับ อ่ะหนึ่งน้ำ ไปไฟหนึ่งน้ำแล้วกัน อ่ะสองน้ำ คลายตัวครับ กดสกิลระเบิด อ่า ทีนี้เครื่องเหลือเครื่องเดียวเนี่ย อ่ะโอเคเมอร์ฮิวแล้วเราก็กลิ้งต่อไปเลย หูขึ้นอ่ะเจอเมอร์ละ โอเคเราคลายตัวนะ อ่ะเดี๋ยวมีคนมาช่วยแล้วก็ รอนิดนึง อ่ะวางกับดักข้ามนึงก็ได้อ่ะปึ๊บ เราลองอุ้มตีนะ วางแล้วกันมันไม่มันไม่ยอมมานะ ตีไปเลยครับ นักโทษน่าจะตายแล้วนะเราก็ไปไล่ไล่ต่อได้เลยจะเดินเดี๋ยวจะกลิ้งก็ได้นะ อ่ะทีนี้เราก็กลิ้งต่อเลยครับ กดน้ำนิดนึงอ่า คลายตัวครับ อ่ะมาหลบได้ กดระเบิดครับ อ่า แล้วก็ไปไล่ต่อ เจอรอยเท้าแล้ว เปิดน้ำนิดนึง อืม ทีนี้คลายตัวได้เลยครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็กลิ้งไปเลย ไปเอาคนต่อไป อ่ะ ลุกได้นะ คลายตัวครับ กดตึกระเบิด อ่า เรียบร้อย แล้วกลิ้งต่อ หัวใจสำคัญคือกิ้งให้โดนนะครับ โดน สักสองเข็ม แล้วก็ตีแค่นั้นเองฮะ แต่ทีเนี้ย มันจะยากเวลา คนเก่งๆเขาจะหลบได้ หลบบนตัวเราหรือ กดตายยากหลบระเบิดอะไรเงี้ย ก็ ก็จะ ต้องกะเอาอีกทีนะว่าเล่นยังไง จะ จะใช้เทคนิคยังไงดี แล้วก็คลายตัว ล้มแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปลองลองไปฝึกกลิ้งก่อนก็ได้ครับว่า จะชนไหม จะวนยังไง ก็ลองลองไป กลิ้งๆดูเนาะ ลองลองฝึกกันดูนะครับ